สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวนะคะพี่ๆ ISUZU All New D-Max นะคะ คันนี้เป็นปี 2014 นะคะพี่ๆค่ะ ปี 2014 เป็นตัว Highlander ตัวสูงโรงงานเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ แม็กสีน้ำตาลค่ะ เป็นตัวแคปเปิดแคปได้นะคะพี่ๆค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลค่ะพี่ๆค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ 259,000 ค่ะพี่ๆค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังสีสันสวยงามนะคะ ตัวสูง Highlander ตัวสูงโรงงานเลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะคะ มาพร้อมกับแม็กสี่วงสวยๆ ยางปี 2024 นะคะ มีท่านไหนชอบบ้าง ด้านหลังจ้า สีสันรอบคันถือว่าสวยงามนะคะพี่ๆขาสวยๆเดิมๆ หน้าหลังเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยค่ะพี่ๆค่ะ รถบ้านนะคะ ข้างล่างมียางอะไหล่พร้อมค่ะ ข้างล่างสวยงามจ้า ไม่มีพงมีผุนะคะพี่ๆค่ะมามียางอะไหล่มาพร้อมค่ะนี่ข้างล่างสวยงามไม่ผุนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ท่านไหนหารถ D-Max นะคะ ท่านไหนหา All New D-Max ใช้งาน แนะนำมาดูรถมาทดลองขับได้นะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ รถของเราถูกกฎหมาย 100% ภาษี 69 ภาษีเดือน 10 นะคะพี่ๆค่ะ ตุลาคม 69 ค่ะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอน เปิดแคปนี้นะคะพี่ๆ เบาะเป็นเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆขาเบาะผ้าสีดำไม่มีขาดค่ะ ข้างหลังเป็นเบาะหนัง เราไปชมจากฝั่ง ขวากันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ นี่สีสวยๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมใช้งานค่ะ 2.5 DDI นะคะพี่ๆค่ะ มีกุญแจรีโมท2ดอกค่ะ ชึบแผงประตูขวาค่ะพี่ๆค่ะ แผงประตูขวาฝั่งคนขับค่ะ เปิดประตู ใช่ละ ชึบ นี่จ้า เป็นรถมือเดียวเลยนะคะพี่ๆคันนี้ใช้งานมาแล้ว เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดจ้า วิทยุเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติ คอนโซลหน้าสวยๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่คอนโซลหน้าสวยๆวิทยุใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แอร์แบบหมุนนะคะ แบบปรับ manual ค่ะ คันนี้ขับขี่มาแล้วที่ 210,000 กิโลค่ะพี่ๆค่ะ 210,000 กิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันค่ะพี่ๆ ไปชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาสตาร์ท กระจกขึ้นลงได้ปกตินะคะ นี่ สวยๆเท่ๆค่ะพี่ๆค่ะ ให้ชมแบบช้าๆนะคะ ฝากระโปรงสีสวยๆค่ะ ไม่ซีดไม่ด้านนะคะ เดี๋ยวหนูเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะคะพี่ๆ เห็นเจ้าของ เปิดได้แล้วค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆนะคะ เสียงเครื่องนิ่งๆนิ่มๆเลยค่ะพี่ๆ อันนี้ฝากระโปรงฝั่งน็อตฝากระโปรงฝั่งขวานะคะ ฝั่งคนขับค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะพี่ๆค่ะ ท่านต้องการอีก น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายค่ะพี่ๆ ชึบ ห้องเครื่อง สวยๆเดิมๆนะคะ อ๋อแต่งท่อนี้มานิดหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ ใส่เปลี่ยนท่ออันนี้เฉยๆนะคะ เครื่องไม่ได้มีการตกแต่งอะไรค่ะ แค่ใส่ท่อสเตนเลสนี้มาค่ะ เพจสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ยังมีสีแต้มโรงงานอยู่ค่ะพี่ๆค่ะ คานฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้คานฝั่งซ้ายค่ะ คานของเราสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ สีเดิมมักจะลอกแบบนี้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ข้างหน้าค่ะ อันนี้ฝั่งขวานะคะพี่ๆฝั่งขวา คานขวา ซอกขวา เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันค่ะพี่ๆค่ะ จะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูแล้วก็ฟังเสียงไปพร้อมๆกัน ราคาไม่แพงค่ะพี่ๆขาคันนี้ รถบ้านสวยเดิมมือเดียวป้ายแดงน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะราคาเพียง 258,000 เอ้ย 259,000 ค่ะพี่ๆค่ะ 259,000 นะคะ ขออภัยค่ะพูดผิดเมื่อกี้ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เครื่องก็นิ่งๆนิ่มๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามมาดูรถมาทดลองขับก่อนได้นะคะ รถอยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพเขตหลักสี่นะคะพี่ๆค่ะอยู่กรุงเทพซอยวิภาวดีรังสิต60ค่ะ อยู่เขตหลักสี่นะคะพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถาม แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0991472099 ค่ะ 0991472099 นะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะพี่ๆด่าขาเดิมทั้งสองข้างเลยนะคะ โอ้ยเปิดเพลงเดี๋ยวก็ติด ลิขสิทธิ์อีก ฝั่งขวาด้วยค่ะพี่ๆ ชึบ เม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆซอกประตู ซอกประตูหลัง ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ